สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ วันนี้จะพามาดูทุเรียนเสริมรากนะครับ เสริมรากเท่ากับเสริมชีวิตนะครับ เสริม รากเข้าไปจำนวนกี่รากก็เท่ากับการเพิ่มชีวิตนะครับ เสริม2ก็เพิ่มชีวิตเป็น2นะครับ เสริม1ก็เพิ่มชีวิตอีก1นะครับหลักๆก็เสริมรากก็ทำให้การเติบโตเนี่ยเร็วนะครับ แข็งแรงคงทนแล้วก็ การเติบโตเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ เสริมรากก็จะเสริม กับลักษณะผมเสริมในนะครับถุงเล็ก ในแปลงนะครับ ก็คือ8 คูณ 16นี่นะครับ นี่ครับทำการเสริม อันนี้ก็คือ3ราก นะครับ ต้นเดิมนะครับ ต้นเดิมก็คือ เป็น สายพันธุ์ที่เราต้องการนะครับ ก็คือเนี่ยผ่านการเสียบยอดนะครับ รากเดิมนะครับ ก็ใช้ทุเรียนพื้นบ้านอยู่แล้วนะครับ ใช้ทุเรียนพื้นบ้านเสร็จก็ทำการเสียบยอดแล้วแต่สายพันธุ์นะครับ เราก็มาเพิ่ม ครับทุเรียนพื้นบ้านนะครับ เสริม2เสริม3เราก็เพิ่มเข้าอีกไป2นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือนะครับ เราเสริมเสร็จเราก็ตัดยอดทุเรียนบ้านนะครับ เลี้ยง ครับ เราจะพามาดูนะครับว่าเสริมรากเท่ากับเสริมชีวิตคือยังไงนะครับ นี่เลยนะครับ ให้ดูต้นนี้ก่อนนะครับต้นนี้ก็คือลักษณะของ3รากนะครับ คือต้นกลางเนี่ยจะเป็นต้นทุเรียนนะครับ สายพันธุ์ตัวนี้ก็เป็นหมอนทองก็คือเสียบยอดไปเป็นตรงนี้นะครับนี่เสียบยอดนะครับ แล้วก็เพิ่มทุเรียนบ้าน1เพิ่มทุเรียนบ้าน2นะครับ แต่พอเราเลี้ยงเข้าไปสักระยะหนึ่งครับ เกิดมีปัญหานะครับ นี่ ทุเรียนต้นเดิมนะครับ ที่เสียบยอดเนี่ยจริงๆต้นนี้ก็คือเป็นต้นหลักนะครับ ด้านข้างก็เป็นต้นทุเรียนที่เราเสริมเข้าไปนะครับ ต้นหลักมีปัญหาตายปุ๊บนะครับ ตายลงมา ต้นข้างก็มีปัญหาด้วยนะครับ ก็ตายลงไป เหลืออยู่ ชีวิตเดียวจาก3ชีวิต เหลืออยู่1ชีวิตนะครับ ก็สามารถนะครับเนี่ย เลี้ยงนะครับ ต้น หลักนะครับ เรื่องของยอดนะครับ เนี่ยเขาก็แตกยอดโดยตามปกติของเขาเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ยอดไหลไปยาวเลยนะครับ ก็คือนะครับเนี่ย มีปัญหา แต่ถ้าเราไม่เสริมรากนะครับ สมมติว่าต้นกลางที่เราปลูกเนี่ยต้นเสียบยอดนี้ตายนะครับ ก็คือข้างบนก็ตายไปเลย แต่นี่คือตายไปแล้วนะครับ ยังมีต้นที่เสริมนะครับ ยังช่วยนะครับ นี่ก็คือเลี้ยงนะครับ ขยายต้น ถ้าเจอแล้วตอนนี้เราอาจจะเพิ่มทุเรียนพื้นบ้านนะครับ อีกต้นหนึ่ง ทำการเสริมขึ้นไปอีกนะครับผมเนี่ยคือ3ชีวิตเหลือ1ชีวิต ต้นนี้นะครับ3ชีวิตเหมือนกัน นะครับ ชีวิต เสริมเข้าไปมีปัญหานะครับ มีปัญหาก็ตายไปนะครับ ชีวิตที่2นะครับ ตัวที่เราเสียบยอดก็มีปัญหา เนี่ยครับ เหลือเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยแผลเดิมนะครับ แล้วก็ ระบบยอดระบบการเติบโตนะครับ จะชะงักนิดนึงนะครับ พอเริ่มตั้งตัวได้ก็จะพุ่งเร็ว ครับอีกต้นหนึ่ง เหมือนกันเลยนะครับนี่คือเสริม แล้วก็เนี่ยครับมีปัญหา ทุเรียนสายพันธุ์มีปัญหานะครับบริเวณนี้นะครับเลย เสียบยอดก็ตายไปนะครับ นี่ทุเรียนพื้นบ้านเขาก็พยายามแตกแขนง แล้วก็ตัดออกนะครับเพื่อไม่ให้เขาเอาอาหารมาเลี้ยงแขนง นะครับ นี่ครับแผล นะครับแล้วก็การเริ่มโตนะครับ ก็เหมือนกันนะครับบางครั้ง3ชีวิตอาจจะเหลือแค่1ชีวิตบางครั้ง3ชีวิตอาจจะเหลือ2ชีวิตนะครับแต่ถ้าเราปลูกต้นเดียวนะครับก็คือถ้าตายก็คือตายเลย นะครับแต่พวกนี้เนี่ยถ้ามีปัญหาก็คือมันยังมีขาอื่นหรือรากอื่นได้ช่วยนะครับทำไมของผมเวลาตายไม่ตายหมดทั้ง3ต้น นะครับหลายคนเวลาไปเสริมรากเนี่ย พอเสริมเสร็จนะครับถ้า มีปัญหาคือมันจะตายหมดผมเวลาผมเสริมเนี่ยก็คือเทคนิคผมเนี่ยเสริมไม่เท่ากันนะครับ มีแผลข้างล่างแล้วมีแผลข้างบนถ้าเราเสริมบริเวณเดียวกันทั้ง3เกิดมีปัญหานะครับมันก็จะตายทั้ง3ต้น เนี่ยนะครับเวลาการเสริมรากของผม นะครับ นะครับแผลล่างนะครับ แผลบนนะครับจะไม่อยู่ตำแหน่งเดียวกันแล้วก็จะมีช่องห่าง ครับช่องว่างช่องห่างจะไม่ได้ติดกันนะครับเผื่อมีปัญหาเหมือนเมื่อกี้นะครับ ชุดล่างมีปัญหาชุดนี้ก็ตายไป นะครับชุดบนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเกิดปัญหานะครับถ้าเกิดปัญหาก็คือต้นที่มาเสริมมีปัญหา ก็ไม่เป็นไรก็ยังเหลืออีก2ครับดังนั้นเวลาเทคนิคของทางร้านที่เราทำอยู่นะครับก็จะ ไม่เหมือนนะครับดังนั้นเวลาการทำเราจะใช้เวลานานนะครับเพราะว่า ถ้าเรามารวบทีเดียวเสริมตรงเดียวกันมันก็รวดเร็ว แต่ถ้าเราทำอย่างนี้ก็จะใช้เวลาหน่อย นะครับนี่ก็คือ เพิ่มขาเท่ากับเพิ่ม ชีวิตนะครับ เนี่ยพวกนี้ก็ มีปัญหาเหมือนกันนะครับที่เราก็สามารถเลี้ยงไว้ก่อนแล้วก็ซ่อม กับพวกที่สมบูรณ์นะครับเนี่ย นี่ก็คือ3ขา ขาดีขาสวยขาสมบูรณ์เนี่ยคัดไว้รอส่ง นะครับยอดตอนนี้ผมอยู่กันประมาณเที่ยงนะครับอากาศมันก็จะร้อนหน่อย นะครับช่วงนี้อากาศร้อน33 34 องศานะครับ สงสารใบทุเรียน ขณะเราอยู่ได้โรงเรือนนะครับเนี่ยเราดูสภาพทุเรียน นะครับ ครับการแตกยอดนะครับ พอเริ่มสมบูรณ์เนี่ยครับ ยอดก็จะเริ่มแทงยาวขึ้น นะครับเสริมขาเท่ากับเสริมชีวิตนะครับผม โอเคนะครับนี่ก็คือทุเรียนเสริมรากที่ทางร้านปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับทำอยู่นะครับเราก็ทำตลอดนะครับส่วนใหญ่ก็จะทำตามออเดอร์จองอยู่นะครับเพราะการผลิตของเราปีหนึ่งเราทำไม่เยอะนะครับการเสริมขาเข้าไปเสริมรากเข้าไปเท่ากับการเพิ่มชีวิตนะครับการเพิ่ม อัตราการโตนะครับการเพิ่มระยะเวลานะครับเรื่องของการดูแลนะครับเราดูแลได้ดีกว่าเร็วกว่าอัตราการรอดเยอะกว่าโอเคนะครับฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับสวัสดีครับ